เอเชียลอตโต้หนึ่งหกแปด เว็บหวยออนไลน์ที่ให้ราคาสูงที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้ เว็บหวยที่รวบรวมหวยไว้ทุกรายการมีให้เลือกอย่างจุใจหวยไทยหวยฮานอยหวยลาวมีครบจบในที่เดียว มาพร้อมระบบฝากถอนแบบออโต้โอนไวแม่นยำแบบไม่ต้องรอ จ่ายสูงสุดถึงบาทละ หนึ่งพัน บาท นึกถึงหวยออนไลน์ต้องนึกถึงเอเชียลอตโต้สมัครฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำเตือนเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สำหรับขั้นตอนการสมัครสมาชิกเว็บหวยเอเชียลอตโต้ หนึ่ง ระบุเบอร์โทรศัพท์พร้อมกรอกตัวเลขตามที่ระบุไว้ สี่ ตัวในภาพ สอง นำเลขที่ได้จาก เอส เอ็ม เอส นำมากรอกในช่องว่างจากนั้นกดปุ่มส่งรหัส โอ ที พี สาม ตั้งรหัสผ่านทั้งสองช่องให้เหมือนกัน โดยรหัสผ่านควรมีทั้งตัวเลขและตัวอักษรผสมกัน สี่ เพิ่มบัญชีธนาคาร ห้า ระบุชื่อนามสกุลและระบุเลขบัญชีธนาคารโดยชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อที่ใช้ในการสมัครหลังจากนั้นกดเพิ่มบัญชี สำหรับขั้นตอนการฝากเงินหนึ่งกดที่เมนูการฝากเงิน สอง เลือกบัญชีธนาคารของท่าน สาม ใส่จำนวนเงินที่ต้องการฝากและกดดำเนินการต่อ สี่ คัดลอกเลขบัญชีของทางเว็บ ห้า ระบุข้อมูลตามที่เว็บกำหนดให้ครบถ้วนพร้อมแนบไฟล์สลิปการโอนเงินของท่านแล้วกดยืนยันการแจ้งโอนเงิน สำหรับขั้นตอนการแทงหวยหนึ่งกดที่เมนูแทงหวย สอง เลือกหวยที่ต้องการจะแทง สาม เลือกประเภทหวยที่ต้องการจะแทงไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือสามตัว โดยจะมีให้เลือกทั้งสามตัวตรงสามตัวโต๊ะสามตัวกลับหรือจะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างและสองตัวกลับ ซึ่งเลขสองตัวทางเว็บจ่ายสูงสุดที่บาทละหนึ่งร้อย ส่วนสามตัวทางเว็บจ่ายสูงถึงบาทละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว สี่ ระบุตัวเลขที่ต้องการจะแทงแล้วกดใส่ราคา ห้า กำหนดราคาที่ผู้เล่นต้องการโดยยอดการแทงสูงสุดของเลขสองตัวอยู่ที่ห้าร้อยบาท ส่วนเลขสามตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เมื่อท่านตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนหลังจากนั้นให้กดที่เมนูยืนยันการส่งโพย สำหรับขั้นตอนการดูผลการออกรางวัล ให้กดที่โพยหวยแล้วกดที่รายละเอียดหวยแต่ละกลุ่มจะบอกผลที่ออกอย่างชัดเจน สำหรับขั้นตอนการถอนเงิน หนึ่ง กดที่เมนูการถอนเงิน สอง ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนแล้วกดถอนเงิน เพียงเท่านี้เงินก็ถูกโอนเข้าบัญชีคุณในทันทีแบบไม่ต้องรอ